ต่อจากนี้ไปพี่น้องจะได้พบกับนักปราศัยอีกท่านหนึ่งที่จะมาให้กำลังใจกันยามบ่ายขอพี่น้องได้พบกับคุณเทิดภูมิใจดีครับ
แม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายครับ เมื่อกี้นี่คุณยุทธยงได้อ่านเชียวครับ ชีวิตนี้เป็นของผมนะครับ อันนี้ผมนะครับในฐานะคนหนึ่งที่ใกล้ชิด พลตรีจำลองอันนี้มันเป็นแนวความคิดและจุดยืนที่มั่นคงนะครับ เพราะถ้าใครก็ตามแต่นะครับ เข้าใจรู้ปัญหาของประเทศชาติ ปัญหาของประเทศชาติมันอยู่ที่ไหน นะครับผมเชื่อว่าพลตรีจำลองนี้เข้าใจปัญหาของประเทศชาติถึงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะมาทำหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่ท่านบอกว่ามาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญนะครับ พลตรีจำลองเห็น ชัดเจน เพราะได้ผ่านชีวิตมามากมาย เป็นถึง เลขานายกรัฐมนตรี ได้เป็นถึงผู้ว่ากทม ได้เป็นถึงหัวหน้าพรรคการเมืองที่สู้ในระบอบรัฐสภา แต่นั้นไม่ใช่ จะเป็นแนวทางแก้ปัญหาของประเทศชาติให้หลุดพ้น พลตรีจำลองถึงได้เดินมาสู่การเมืองภาคประชาชนนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับคือแนวทางที่ต่อสู้แนวทางที่จะไปสู่การเปลี่ยนแปลงของบ้านของเมือง ไม่มีหนทางอื่น ถ้าเราใช้ระบอบรัฐสภา มาเปลี่ยนแปลงประเทศไม่มีทางครับพี่น้อง ตั้งแต่ปี 2475 มาถึงปัจจุบันนี้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับพี่น้อง ด้านการเมืองแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย มีแต่นักการเมืองชั่วๆหมุนเวียนกันมาปกครองบ้านเมืองนะครับพี่น้อง เพราะเราไปยึดถือที่ผิด เมื่อก่อนนี้เราเทิดทูนเหลือเกินรัฐธรรมนูญ ปัญหาของประเทศคือปัญหารัฐธรรมนูญปัญหากฎหมายต้องแก้กฎหมายให้มันดี พี่น้องครับนั่นไม่ใช่วิถีที่ถูกต้อง ปัญหาของประเทศเราพูดมาตลอดมันไม่ใช่ปัญหากฎหมายมันไม่ใช่ปัญหากฎหมายรัฐธรรมนูญแต่มันปัญหาที่คนครับพี่น้อง ถ้าประเทศไทยไม่แก้ปัญหาที่คนไม่สามารถที่จะแก้ได้ ถ้ามีการเลือกตั้ง พวกเหล่านี้ก็วนเวียนมาอีกละครับเขาเตรียมกันหมดแล้ว เพื่อจะมาเอาประเทศปล้นประเทศต่อไป เอาประเทศไทยเรานี่เป็นสมบัติของเขาครับเขาบอกว่าสมบัติผลัดกันชมเนี่ยนี่เขาถือว่าประเทศไทยนี่เป็นของพวกเขาครับพี่น้อง ผมถามว่า ผู้แทนราษฎร หรือ คนเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เขาว่าเขาเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยเขาเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยจริงๆหรือเปล่าครับพี่น้อง เขาเป็นผู้แทนของนายทุนสามาน เขามาเขาไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อประชาชน เนี่ยครับปัญหาประเทศที่เดือดร้อนทุกวันนี้ก็มาจาก การเมือง มาจากนักการเมือง ถ้าเราขจัดสิ่งเหล่านี้ไปได้ การเมืองของประเทศไทยนะเราเอาคนชั่วออกไปให้ได้เอาคนดีเข้ามาสู่การเมืองเมื่อไรและประเทศไทยไม่มีที่ไหนจะสู้ประเทศไทยหรอกครับในโลกนี้ครับพี่น้อง ประเทศไทยจำเป็นต้องมีการปฏิวัติสังคม หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับพี่น้อง ถ้าเราไม่ปฏิวัติสังคมแล้วบ้านเมืองเราก็ย่ำอยู่กับที่นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้พี่น้องประชาชนเราตื่นตัวขึ้นมา ตอนสมัยผมเป็นเด็กๆนะครับ เขาห้ามนักห้ามหนาจนมีสุภาษิตบอกว่า ไม่มีความรู้ อย่าไปยุ่งการเมือง ไม่ได้ห่มผ้าเหลือง อย่าไปพูดเรื่องพระครับพี่น้องเดี๋ยวนี้หมดสมัยแล้ว ประชาชนเรารู้เรื่องการเมือง ประชาชนเรารู้ดีด้วยทุกวันนี้ครับ รู้ดีกว่านักการเมืองถ้าใครก็ตามแต่ไม่มีอัตราไม่มีผลประโยชน์ก็จะรู้ว่าการเมืองครับพี่น้องพวกนั้นเขาไม่รู้หรอกครับการเมืองก็เพื่อผลประโยชน์เพื่ออำนาจของเขาแหละครับพี่น้องมันต่างกับพวกเราชิ้นเชิง นี่แหละครับ ผมพูดตลอดว่าเราจะทำการอะไรสำเร็จมันต้องที่ความคิด ความคิดเป็นใหญ่ความคิดเป็นประธานและก็ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานด้วยความคิดกับใจต้องไปด้วยกัน อย่างทัศนะหรือแนวความคิดของพลตรีจำลองแสดงออกมานี่คือแนวความคิดใช่ไหมครับพี่น้อง และมีจุดยืนและมีใจที่มั่นคงที่จะต่อสู้ต่อไปเหมือนกับพันธมิตรเราทั้งหลายนี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องครับ ถ้ามีการเลือกตั้ง ผมเชื่อว่าเราก็ได้นักการเมืองเหมือนเดิม ไม่มีกลุ่มไหนครับที่จะไปแย่งเขาได้ครับ เราก็ไปสู้เขาไม่ได้ใช่ไหมครับในระบบรัฐสภาใช่ไหมครับ ไม่มีทางก็พวกเขานั่นแหละ อ้าวสมมติว่าเลือกตั้งเนี่ย คนที่จะเข้ามามีกลุ่มไหนล่ะก็มีกลุ่มเก่าคนจะมาใหม่อีกก็มีกลุ่มทักษิณนะครับ ระบอบทักษิณต้องกลับเข้ามาอีก แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น เพราะการเมืองไทยมันมีอยู่3อย่างเท่านั้นแหละครับ1ต้องมีกระแส2ต้องมีกระสุน3ต้องโกง3กอเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ทำไมนักการเมืองอาวุโสและเป็นอดีตรัฐมนตรีอย่างคุณไพโรจน์ จุลชวี ถึงได้พูดว่า ถ้าให้มีการเลือกตั้งนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะไปสู่ยุคอสัญญีเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้ค่าตัวสสคนหนึ่งมันถึง60 ล้านบาทแล้วครับพี่น้องเบื้องต้นนะครับ นักการเมืองพูดเอง และคุณสดศรี ยังพูดบอกว่าถ้าให้มีการเลือกตั้ง นะครับปัญหาบ้านเมืองจะวุ่นวายขอให้มีการปฏิวัติสักทีเถอะ เห็นไหมเขารู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง ถ้าเลือกตั้งเสร็จจะวุ่นวายปั่นป่วนที่สุดครับพี่น้อง เพราะมันเอาชนะ กันเขาถึงบอกว่าชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจร เพราะทุกคนต้องการอำนาจทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะอำนาจเพราะคนที่มีอำนาจในประเทศไทยมันสามารถบริหารเงินแผ่นดินได้อย่างเต็มที่เลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับจากคนจนๆไม่มีอะไร ได้ขึ้นมาสู่เป็นมหาเศรษฐี ของประเทศเพราะมาสู่การเมือง เขาจึงพูดว่าค้าอะไรที่รวยที่สุดคือค้าอำนาจใช่ไหมครับพี่น้อง ใครมีอำนาจคนนั้นรวย นี่คือประเทศไทย เราจะต้องเปลี่ยนแปลง อย่างเด็ดขาดครับ คนที่มีอำนาจคือคนจน คนมีปัญญา ไม่ใช่คนมีเงินต้องเปลี่ยนกลับให้ได้ครับพี่น้องถ้าเราเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ได้ประเทศไทยเราจะไปสู่ความหายนะอย่างแน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พี่น้องครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสเดินทางไปหลายๆประเทศ แม้สมัยก่อนนั้นในประเทศที่เขาห้ามนักห้ามหนาไม่เข้าไป ไม่ว่าประเทศจีนที่เป็นคอมมิวนิสต์ในสมัยประธานเหมามีชีวิตอยู่ ในประเทศรัสเซียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคอมมิวนิสต์โลก ในประเทศเวียดนามผมไปเห็นประเทศเหล่านั้นมา ไม่เพียงแต่เห็นในประเทศทุนนิยมไม่เห็นเรายังเห็นในประเทศทุนนิยมอีกครับพี่น้องและเราไปเห็นมาทั้งหมดแล้วครับพี่น้องได้ศึกษาไม่มีประเทศไหนที่จะเท่าประเทศไทยนะครับพี่น้อง ผมไปที่สวีเดน สวีเดนเขาที่มีรัฐสวัสดิการที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับและไปดูที่ประเทศนิวซีแลนด์ เป็นประเทศที่มีรัฐสวัสดิการที่ดีที่สุดรัฐสวัสดิการคือรัฐบริการประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่ต้องประชานิยมหรือประชาวิวัฒน์หรอกอันนี้มันนโยบายหาเสียง แต่ถ้ารัฐสวัสดิการ พี่น้องครับ ผมเคยไปนั่งคุยกับคนหนึ่งนะครับถึงว่าเป็นคนไร้ของประเทศไทยคุณประชัยเลียวไพรัตน์นี่ครับพี่น้อง แล้วบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเพราะมันมีทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์มีต้นทุนทุกอย่างต้นทุนทางเศรษฐกิจต้นทุนทางสังคมคนไทยเป็นคนเก่งไม่แพ้ใครในโลกนี่ครับพี่น้อง แต่มันเสียอย่างเดียวคือคนเข้ามามีอำนาจเนี่ยมันเป็นนักการเมืองมาแล้วมันโกง ไม่ได้มาเป็นตัวแทนของประชาชน ถ้านักการเมืองมาเป็นตัวแทนของประชาชนประเทศไทยฟิกคว้าคว่ำแผ่นดินเลยครับพี่น้อง เพราะอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน ไม่ต้องไปพูดถึงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นสู้เราไม่ได้ครับพี่น้อง ญี่ปุ่นวันนี้เขาได้รับภัยอย่างมหันต์แต่ทุกคนยกย่องญี่ปุ่น มีระเบียบวินัย มีความสามัคคีกันในประเทศ เขามีความสงบเรียบร้อยไม่แก่งแย่งกันครับพี่น้อง คนไทยที่จริงได้ยึดหลักนี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ใช่ไหมครับผืนแผ่นดินนี้ถ้าพี่น้องจะศึกษาดูให้ดีเมื่อก่อนเรายังพูดว่าเป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนซานก็ต้อนรับใช่ไหมครับพี่น้อง เมืองไทยเราดีอย่างนี้ครับพี่น้อง และผมนี่นะครับได้ถามพี่น้อง เราหลายๆคนแล้วได้ไปศึกษาผมอยู่บ้านพระอาทิตย์ที่ผมบอกเลยครับมันที่แหล่งฝรั่งมาเที่ยวเยอะ เรามาถามดูคนมาเที่ยวเมืองไทย ถามเกี่ยวกับประเทศไทยดูครับเขายอมรับสยามเมืองยิ้มครับพี่น้อง ถ้าเราพลิกกลับให้คนไทยเรามาร่วมไม้ร่วมมือให้มีวินัยใช่ไหมครับให้มีความซื่อสัตย์โดยเราเอาหลักคุณธรรมนำหน้าครับพี่น้อง เราจัดระเบียบสังคมใหม่ให้การศึกษาประชาชนเอาธรรมนำหน้าอย่างพวกเราทำอยู่ทุกวันนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เมืองไทยมันไม่มีธรรมนำหน้า มันมีแต่ความโลภไม่มีฮีโร่ไม่มีฮิริโอตัปปะ เราจะต้องเอาธรรมมานำหน้าครับพี่น้องที่ประเทศจีนเขาที่ไปไกลทุกวันนี้ เขาจะเอาคนมาสู่การเมืองเขาพิจารณาอยู่สองประการและเวียดนามด้วยและลาวด้วยอันที่หนึ่งก็คือคุณธรรม อันที่สองคือความสามารถ ถ้าเอาคนไม่มีคุณธรรมนะบ้านเมืองมันก็เหลวแหลกอย่างนี้แหละครับพี่น้อง ผมถามรัฐมนตรีดีสิครับ ไอ้ตัวไหนบ้างที่มันมีคุณธรรมครับพี่น้อง เห็นไหมโหวตจากประชาชน ประชาชนไม่ไว้ใจ 14% ก็มีครับไม่ไว้ใจประชาชนไม่ไว้ใจ70 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง เขาไม่เอา ได้รับ เสียงจากประชาชนแค่14 คะแนนครับนี่มันขัดกับสายตาความรู้สึกของประชาชนถ้าผมเป็นนายพิสิทธิ์ผมก็โดดหนีแล้วครับพี่น้องอายประชาชน นี่แหละ พี่น้องเพราะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลไม่มีสัจจะ สัจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของนักการเมือง เยียงใหญ่กว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้น ถ้าคนมาบริหารประเทศ ถ้าไม่มีสัจจะคนนั้นไม่ใช่คน ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าพวกนั้นเป็นโจรเพราะไม่มีสัจจะในหมู่โจรใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมเขาถ่าย คลิปของอภิสิทธิ์พูดแต่ละครั้งละครั้งมา พูดต่อประชาชนยังไงพูดต่อสภาผู้แทนได้ยังไงเห็นชัดเจนใช่ไหมครับ พูดอย่างทำอย่าง นักการเมืองเมืองไทยที่มันแย่ทุกวันนี้ระหว่างการพูดกับการกระทำไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวครับพี่น้อง นี่เรื่องใหญ่ที่สุดของนักการเมืองเหนือกว่าใครๆทั้งปวง ระหว่างคำพูดกับการกระทำต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือถ้าพูดได้เป็นว่าทฤษฎีกับการปฏิบัติต้องเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมครับพี่น้อง นี่ปัญหาประเทศไทยอยู่ที่ปัญหาคน เรามาต่อสู้ในที่คน เพราะเราไม่อยากได้คนชั่วเข้าไปบริหารแผ่นดินนะครับผมจึงอยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นทหาร ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนายทุนไม่ว่าจะเป็นกรรมกรชาวไร่ชาวนาครับเราต้องมาร่วมกันสิครับ เปลี่ยนแปลงประเทศครับพี่น้อง อย่าเราไปหลงในเงินอย่าได้ไปหลงในคำหลอกลวงของเขาเลย เพราะมันไม่มีสัจจะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หมดแล้วครับ นอกจากไม่มีสัจจะแล้วยังไม่มีความรับผิดชอบอีกครับพี่น้อง เขารับผิดชอบอะไรกับพี่น้องประชาชนเขารับผิดชอบไหม เกี่ยวกับ การคอร์รัปชันโกงบ้านโกงเมืองทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่ารัฐบาลชุดนี้โกง และเขารับผิดชอบต่อรัฐมนตรีเขาไหม นายกอภิสิทธิ์ผมยอมรับว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์คนหนึ่ง ไม่ทุจริตผมเชื่อ แต่ละเขาปล่อยให้คนอื่นแล้วมันหมายความว่ายังไงครับพี่น้อง อย่างนี้เขาเรียกว่าพายเรือให้โจรนั่งใช่ไหมครับ และยังว่า ร่วมไปกับโจรปล้นอีกต่างหากอีกครับพี่น้อง พี่น้องครับ นี่คือปัญหาของเราที่เรามาต่อสู้ทุกวันนี้เพื่อเราต้องการให้นักการเมืองดีพวกเราไม่ได้กระหายอำนาจหรอก ขออำนาจได้ไหมเป็นคนดี ผมนี่ถูกเชิญไปไม่รู้กี่ครั้งการปฏิวัติ 19 กันยายน 2549 มาตามผมไม่รู้กี่ครั้ง ว่าให้ไปช่วยนายกรัฐมนตรีเพราะนายกรัฐมนตรีสรยุทธ์นี่ ผมเป็นรู้จักเพื่อนผมรู้จักพ่อทันดีเพราะลุงคำตัน หรือพลโทพโยมจุนานนท์เนี่ยอยู่ด้วยกันในป่า และเขาบอกว่าให้เทิดภูมิมาช่วยหน่อยผมช่วยไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่เคยยอมรับในการปฏิวัติรัฐประหารกับพี่น้อง และผมก็ไม่ได้คัดค้านการปฏิวัติรัฐประหารครั้งนั้นจนเพื่อนฝูงผมโดยเฉพาะจรัญฤทธาพิชัยได้ไปโจมตีว่าเทิดภูมิเป็นคนวางแผนในการปฏิวัติในวันที่ 19 กันยายน 2549 ไปพูดกับพวกก้าวหน้าพวกคอมมิวนิสต์ที่ออกมาจากป่าอะไรคนใส่ร้ายผม ผมไม่เคยไปยุ่งนะครับพี่น้อง แต่ถ้าการปฏิวัติประชาชนเมื่อไหร่ผมจะโดดเข้าไปร่วมทันทีครับพี่น้อง ไม่ใช่ปฏิวัติแล้วไปอำนาจให้บุคคลกลุ่มหนึ่งขึ้นมา บริหารประเทศชาติต้องมาจากประชาชนจากข้างล่างสู่ข้างบนใช่ไหมครับพี่น้อง คนไทยมีสติปัญญา คนไทยมีความรู้ความสามารถ ที่จะบริหารชาติแผ่นดิน คนไทยเรามีภูมิปัญญาจากชนบทสู่เมืองเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ย นักการเมืองท้องถิ่นคนท้องถิ่นมาพูดสะท้อนปัญหาให้พี่น้องได้ทราบเลยครับนั่นแหละครับเขารู้ปัญหาท้องถิ่นก็รู้ปัญหา พี่น้องครับประเทศไทยถ้าเราเปลี่ยนทันทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาคนเลวๆออกไปเอาคนดีมาเราสรรหาคนดีได้ครับ ผมถามว่าคนชลบุรีหาคนดีได้ไหม คนระยองหาได้ไหม คนปราจีนหาได้ไหม คนลพบุรีหาได้ไหม คนศรีสะเกษหาได้ไหม กรุงเทพมหานครหาได้ไหม เราเลือกได้ครับคนดี ใช่ไหมครับแต่ที่ผ่านมานะมันไม่มีคนดีเลยครับพี่น้องมีแต่ไอ้ชั่วทั้งนั้นเข้ามา นี่คือปัญหา ที่เรามาต่อสู้ต้องบอกพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าพันธมิตรไม่ได้ต่อสู้อะไรต่อสู้เพื่อที่เอาความจริงมาบอกกับพี่น้องเพราะสังคมไทยเนี่ยมาเต็มไปด้วยความเท็จ เท็จเท็จทั้งนั้นแหละครับกระแสความเท็จกระแสความชั่วมันครอบคลุมสังคมไทยครับพี่น้อง แต่สิ่งเหล่านี้กลัวไหม พันธมิตรต้องไม่กลัวใช่ไหมครับ ผมพูดตลอดว่าถ้าเราคิดถูกความคิดเป็นใหญ่ความคิดเป็นประธานถ้าเราคิดถูกจากไม่มีจะไปสู่มี จากอ่อนจะไปสู่แข็งจากเล็กจะไปสู่ใหญ่ใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณคิดผิด นักการเมืองชั่วชั่วที่โกงบ้านโกงแผ่นดินเนี่ยคุณคิดคุณมีอำนาจก็จะหมดอำนาจใช่ไหมครับใหญ่จะเล็ก มันจะลดลงไปเรื่อยๆพี่น้องต้องเชื่อในสัจจะเชื่อในความจริงดินแดนไทยเป็นแดนพุทธ ดินแดนไทยเป็นดินแดนแห่งสัจจะ ดินแดนไทยเป็นแดนแห่งธรรมะ ที่ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เหมือนประเทศไทย ใช่ไหมครับมีลักษณะเฉพาะพิเศษของประเทศไทยเอง เรามีพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในทศพิธราชธรรมครับพี่น้อง เรามีคนไทยที่อยู่ร่วมกันโดยสงบสันติ ใช่ไหมครับไม่ว่าคริสต์ไม่ว่าอิสลามพุทธอยู่ร่วมกันใช่ไหมครับมีที่ไหนในโลกนี้เป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง ความงดงามอันนี้ของเราของประเทศไทยเราต้องรักษาเอาไว้ เช่นเดียวกันความงดงามการชุมนุมของพวกเราจะต้องรักษาเอาไว้ครับพี่น้อง เขาจะมาฆ่ามาแกงยังไงเราก็จะรักษาความงดงามของเราครับใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือความจริง เราไม่ต้องไปกลัวหลายคนว่าโอ๊ย มันมีนิดเดียว เอามันออกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันไม่รู้ นิดเดียวเนี่ยคือพลังเปลี่ยนแปลง พลังแห่งความถูกต้องพลังแห่งความ ยึดถือสัจจะใช่ไหมธรรมะใช่ไหมครับพี่น้อง พลังแห่งธรรมะน่ะจะชนะอธรรม ไม่ต้องกลัวพี่น้อง พวกเรามีคนเยอะแยะ ดูทีวีอยู่จำนวนมากมายมหาศาล อยู่ในต่างประเทศก็เต็มไปหมด พวกเรานี่ถือว่าเป็นกำลังนำ ที่มาปักหลักอยู่ที่นี่ถ้าไม่มีพี่น้องปักหลักอยู่ที่นี่แล้วประชาชนจะรู้เลยครับว่าปัญหาของประเทศไทยอยู่ที่ไหน ถ้าไม่มีเอทีวีถ่ายทอดให้พี่น้องอยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างประเทศจะรู้หรือว่าปัญหาของประเทศไทยอยู่ที่ไหน เราจะรู้หรือว่านักการเมืองมันชั่วมันโกงยังไงใช่ไหมครับพี่น้องเรารู้จากการที่เรานี่แหละ ฟังพวกเราเนี่ย เมื่อเช้าหรือเมื่อวานผมฟังพี่สามารถมังสัง พี่สามารถมังสังผมถือว่าเป็นปราชญ์คนหนึ่งนะครับพี่น้อง ท่านเป็นคนเก่งมาก ท่านเป็นคนอ่านหนังสือเป็นคนศึกษา ท่านบอกว่าอะไรรู้ไหม ความรู้ของคนเราเนี่ยนะครับมันมาจากการอ่านหนังสือ มาจากการฟังจะไม่เกิดความรู้แต่นั้นเป็นความรู้แบบเทียมๆความรู้แบบปลอมๆถ้าความรู้จริงคือการปฏิบัตินี่แหละครับพี่น้อง การปฏิบัติไปสู่การเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ เพราะการปฏิบัติใช่ไหมไม่ใช่เพราะรู้ใช่ไหมครับพี่น้อง เห็นไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่ 14 ตุลาคมพฤษภาธมิฬ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เกิดจากตัวหนังสือใช่ไหมครับ มาเกิดจากการต่อสู้ของประชาชนคนอยู่ลงสู่ท้องถนนเท่านั้นแหละครับพี่น้องจะเป็นเปลี่ยนแปลงได้คนไทยมีภูมิปัญญาเยอะผมบอกได้ นี่ภูมิปัญญาเยอะขอให้เรามีธงนำ ให้มีผู้นำที่ดี ผู้นำที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมไม่คิดโกงบ้านโกงเมืองคิดถึงจะเสียสละเพื่อประชาชนนักการเมืองคือคนเสียสละใช่ไหมครับพี่น้อง และเสียสละเพื่อใครเสียสละเพื่อคนอื่น ถ้านักการเมืองคิดถึงตัวเองเมื่อไหร่นะไม่ใช่นักการเมืองครับพี่น้อง นักการเมืองต้องเสียสละของตนเองให้กับคนอื่นเขาถือว่ามันมีน้อยนักการเมืองคนจะมาเสียสละเหมือนคนปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับพระอรหันต์นี่จะมีน้อยมาก ใช่ไหมครับจึงต้องปฏิบัติธรรมเหมือนกันนักการเมืองถ้าจะเป็นนักการเมืองที่ดีต้องเป็นคนที่มาทำงานเพื่อคนอื่น ทำงานเพื่อประชาชนทำงานเพื่อคนประเทศชาติคนไทยนี่เก่งเยอะนายทุนเมืองไทยก็เก่งๆเยอะครับพี่น้อง นักวิชาการเก่งๆก็เยอะ กรรมกรเก่งๆก็เยอะ ชั่วๆก็มีใช่ไหมครับนายทุนเก่งก็มีนายทุนชั่วก็มีข้าราชการชั่วก็มีทหารดีก็เยอะครับพี่น้อง แต่ทหารชั่วก็มีใช่ไหมครับทุกสังคมมีแต่ว่าเราจะมาจัดระเบียบสังคมยังไงมันอยู่ที่การนำท่านนะครับใครเป็นผู้นำถ้าเรานำด้วยธรรมะเรานำด้วยความถูกต้องเรานำด้วยความดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปสู่ความดีใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าเรานำที่ผิด แบบที่ผิดในปัจจุบันนี้แล้วมันไปสู่ยังไงครับพี่น้องทำให้พี่น้องประชาชนสับสนไปหมดเลยครับพี่น้อง แถมยังเขาบอกว่าจะแก้ปัญหาได้ต้องเลือกตั้งเท่านั้นแหละครับพี่น้อง เลือกตั้งมากี่ครั้ง มันไม่ใช่จะแก้ปัญหาได้เราพิสูจน์มาแล้วอันนี้แหละครับผมถึงว่าจะต้องมีการปฏิวัติใหญ่ ยึดอำนาจจากไอ้คนโกงมาให้ประชาชน จากล่างสู่บนคนไทยมีสติปัญญามีความสามารถที่จะคิดค้นหาวิธีเยอะแยะครับพี่น้อง ที่เรียนให้ทราบเลยว่า คนดีในเมืองไทยมีเยอะ พื้นฐานประเทศไทยดี ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุนทางสังคม ดี คนดีเยอะเราเห็นว่าคนไทยในไปอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ใช่น้อยอยู่นิวซีแลนด์ก็ไม่ใช่น้อยอยู่อเมริกาก็ไม่ใช่น้อยคนไปมีภูมิปัญญาทั้งนั้นแหละครับอย่างต่ำๆพูดภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหมไปอยู่ญี่ปุ่นครับ ไปอยู่อเมริกาคุณต้องพูดภาษาอังกฤษได้คุณไปอยู่นิวซีแลนด์คุณต้องพูดภาษาอังกฤษได้ส่วนใหญ่เป็นคนที่ได้รับการศึกษาไปคนไทยเป็นคนมีสมองมีความรู้ความสามารถคนเหล่านี้คิดถึงบ้านถึงเมือง ในสหรัฐอเมริกาโทรมาหาผมเป็นประจำเลยครับ มาให้กำลังใจให้พวกเราสู้เพราะเขาเห็นว่าปัญหาของประเทศไทยจะแก้ได้ก็โดยประชาชนเนี่ยเป็นคนแก้ครับพี่น้อง คุณจะไปให้ทหารกับปฏิวัติยึดอำนาจและจับเราเข้าคุกอีกแล้วครับพี่น้อง มันไม่ได้ มันต้องเอาประชาชนเป็นใหญ่ประชาชนเป็นทานภายใต้ประเทศไทยมีองค์พระประมุขคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกแล้วครับพี่น้อง ใช่ไหมครับเรามีสิ่งดีๆอยู่อย่างนี้เราต้องรักษาไว้ เราไล่แต่สิ่งเลวออกไปครับพี่น้อง นี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ภารกิจในทางประวัติศาสตร์ประชาชนเท่านั้นแหละครับผู้จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง ประเทศไทยไม่ต้องไปทำอย่างประเทศอื่นเขา ผมได้คุยกับคนมีความรู้ความสามารถเขามีโรงงานนิวเคลียร์ไม่ต้องไปสนใจ ประเทศไทยเอาหลักของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เศรษฐกิจพอเพียงครับดินแดนเราอุดมสมบูรณ์โรงไฟฟ้าตั้งง่ายๆไปดูที่ สุรินทร์นี่ครับเขาเอาขี้แกบมาทำโรงไฟฟ้าไปดูที่ราชบุรีสิครับเขาเอาขี้หมูมาทำโรงไฟฟ้าใช้ได้เลยใช้ได้ทั้งจังหวัดแล้วดูสิหลายๆแห่งเขาเอาไม้เนี่ยเขาว่าไม้โตเร็วเนี่ย เขาเรียกว่ากฐินนรงค์ใช่ไหมครับพี่น้องปลูกแล้วมาทำโรงไฟฟ้าโอ้ยพี่น้องทำได้ทั่วประเทศได้ทุกจังหวัดไม่ต้องเป็นนิวเคลียร์หรอกครับพี่น้องภูมิปัญญาของคนไทยใช้อมได้ครับพี่น้อง เราต้องเชื่อมั่นในประชาชนของเรา เราอย่าไปเชื่อกันนักการเมืองมันสร้างนิวเคลียร์มันก็หาเงินแดกกันอุตลุดใช่ไหมครับพี่น้อง ลองสิอำนาจมาให้ประชาชนนี่ครับไม่โกงบ้านโกงเมืองคุณจะสร้างอะไรรถไฟเร็วมาถึงกรุงเทพไม่กี่ชั่วโมงได้ครับจะถ้าให้นักการเมืองล่ะ ใช่ไหมครับมันต้องคิดถึงผลประโยชน์ก่อนจะคิดถึงประชาชนเห็นไหมการก่อสร้างต่างๆเนี่ยพวกนี้เข้ามาไงนักการเมืองเข้ามาเพื่อจะมาสัมปทานใช่ไหมครับมาสัมปทาน และมาประมูลคนจะมูลได้ก็พวกมันเองแหละครับพี่น้องโครงการใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆก็อยู่ที่พวกนี้แหละครับพวกนี้ถึงพยายามจะสร้างบ้านเมืองเราสร้างบนความโกงบนความทุกข์ยากบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอันนี้แหละครับพี่น้องประชาชนเราต้องไม่ยอม สู้ต่อไป จนกว่าจะได้รับชัยชนะ